I don't wanna know, no, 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 who's taking you home, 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 and loving you so.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MinecraftPe นะครับ วันนี้ผมมี Addon มารีวิวนะครับผม Addon นี่มีชื่อว่า Minion ครับ นี่ โอเค Addon นี่สร้างขึ้นโดย Gona นะครับผม มา นี่เราลอง spawn minion ครับไข่ minion ก็คือไข่ของ pig ซอมบี้นะครับผม โอเค นี่ ซึ่งถือได้ว่ามัน Amazing มากดูเขาทำโมเดลมา วิธีการเลี้ยงนะครับผม เราต้องมีกล้วยครับ ซึ่งมันก็คือแครอทนะครับผม นี่ครับ ปลูกได้นะครับผมแครอทนี่ ทุบปุ๊บมันก็จะเป็นกล้วยครับ นี่ สามารถเลี้ยงได้นี่เราลองเลี้ยงดู นี่ สามารถสั่งให้มันนั่งมันยืนได้นะครับผมนี่จะสั่งให้มันนั่งให้ดู โอเคนั่ง มันต้องตามมา มันต้องตามมานั่ง โอเค นี่ครับ มันก็จะไม่ตามเรามาเอาตามนี่วะ <laughs> สงสัยมันจะเป็นบั๊กอยู่ครับ ผู้พัฒนายังไม่ได้แก้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของมินเนี่ยนนะครับผม นี่มินเนี่ยนนี่ครับ ตามที่มีเนี่ยครับตามที่ของเนี่ย มันสามารถทำได้หมดเลยครับ สมมุติเนี่ยครับ สมมุติถ้าเราให้ดาบมันเนี่ยครับ นี่กด go hunting ครับ กดคลิกค้างที่มันนะครับ เอาดาบคลิกค้างที่มันนี่ มันจะทำการครับ ทำการหาเนื้อให้เรา หาพวกเนื้อสัตว์ให้เราครับ โดยมันจะใช้เวลาประมาณ 1-5 นาทีนะครับผม นี่ลองสักครู่ครับ เดี๋ยวเราไปนี่เลย เลี้ยงตัวต่อไปครับ นี่ โอเค เราให้มันนี่ครับ สมมุติถ้าเราให้เนี่ย ที่จอบพวนมันนะครับ มันจะทำการหาซีดให้เรา รอสักครู่ครับ ออกไปเลย นี่ สมมุติเนี่ย สมมุติถ้าเราให้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร โชเวลให้มันนะครับ มันจะทำการขุดดินให้เรา นี่ ลองสักครู่ โอเค โอเค นี่ครับ ให้ pickaxe มันก็จะไปขุดแร่ให้เราครับให้ขวานมันก็จะไปตัดไม้ให้เรา สมมุติถ้าเราให้เนี่ย fishing rod มันครับผม มันก็จะไปทำการตกปลาให้เราครับ เดี๋ยวเรามาสักครู่ครับ มันกำลังทำการหาของให้เราอยู่ โอเค เลือดของมินเนี่ยนนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ ถ้าเรายังไม่ได้เลี้ยงมันนะครับผมจะอยู่ที่10ครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงมาแล้วมันจะ เลือดจะอยู่ที่ประมาณ15ครับ เดี๋ยวรอมาสักครู่ครับ มันกำลังหาของเราอยู่ จะถามว่าสมมุติถ้าเราเล่นแนวชีวิตรอดเนี่ย จะถามว่าหามินเนี่ยนได้จากไหนครับผม นี่ครับ หาได้จากนี่ครับ นี่ หาได้จากนี่เลยนี่ครับ ประตู portal นะครับผม เข้าไปก็ ไปหาเนี่ย มันจะมี spawn อยู่ครับ มันจะ spawn แล้วก็นี่ครับ ใช้แครอทในการล่อมัน หรือ จะเลี้ยงมันก็ได้ครับ แล้วให้มัน warp ตามมาครับ นี่ สมมุติถ้ามันหาของได้นะครับ มันจะขึ้น มันจะถามว่า what you got ครับผม โอเค เรากดค้างที่มันครับ ปึ๊บ นี่ครับ จะได้ของครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกมากครับผม เราไม่ต้องไปหาเองครับ นี่ รออีก ที่เหลือมาก่อนครับ รอสักครู่ครับ มาแล้ว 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 อีกในตัวมาแล้ว นี่ อันนี้เราก็กด อยู่เฉย กดค้าง ปึ๊บ นี่ครับ มันจะทำการหาซีให้เราครับ นี่ เจ๋ง สุดยอดไปเลย เนี่ยครับ เป็นอะไรที่สะดวกมากครับผม เราไม่ต้องออกไปหาเองครับ นี่ ให้มินเนี่ยนใช้หาให้ นี่ เอามาอีกตัวแล้ว ไหน นี่ ปึ๊บ นี่ครับ ขุดดินให้เรา ขุดทรายมาด้วย โอเค มินเนี่ยนมันจะปกป้องเรานะครับผม สมมุติเรา เนี่ย สมมุติผม spawn อะไรเดีย เป็น นี่กันครับผม spider ไม่เอา cave เดี๋ยว spider ซอมบี้ก็ได้อะ นี่ครับ สมมติเรา spawn ซอมบี้เนี่ย เราเปลี่ยนเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับผม โอเค สักครู่ครับ นี่ครับ สมมติเราเปลี่ยนเป็นโหมดชีวิตรอดเนี่ย มาดู minion ครับ minion ทำอะไร นี่ครับ minion จะลุมสุบครับ <laughs> จะลุมตีพวกนี้ครับ นี่ นี่ เป็นอะไรที่เจ๋งมากครับ โอเค นี่ไม้ตัวละ นี่ตัวนี้จะหาไม้ให้เราครับ โอเค มายัง ครบยัง นี่ครับ นี่ อันนี้หาปลา โอ้ ของเต็มแล้ว โอ้ เต็มไวจัง แล้วตัวหาแร่ไปไหนแล้ว โอเค นี่ครับ นี่ดู โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง Addon นี้เลยกันเลยครับ สำหรับวิธีการลง Addon Minion นะครับผม ให้คุณทำการนี่ครับ โหลดโปรแกรมนี้ครับ ES File Explorer นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดตรงด้านล่างนะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ ให้คุณเข้ามาที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ก๊อปอันนี้ไปครับ Minion Resource Pack .mc pack นะครับผม กับ Minion Behavior Pack .mc pack นะครับผม กดก๊อปไปเลยครับ กดเดี๋ยวผมกดตัดดีกว่า โอเค นี่ครับ ให้ทำการหานี่ครับ แฟ้มเกมครับ คอมโมจังครับผม กดวางก่อนครับ ไอ Addon นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ตรงด้านล่างนะครับผม โอเค นี่ครับ ให้คุณกดค้างที่ Behavior Pack ครับ นี่ Minion Behavior Pack เนี่ย กดตัดเลยครับ แล้วกดมาที่ Behavior Pack ครับ กดวางครับ โอเค ทำเหมือนกันกับ Resource Pack นะครับผม นี่ กดค้าง กดตัด กดที่ Resource Pack กดวาง โอเคนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกม Minecraft เลยครับผม เมื่อเราเข้าเกม Minecraft นะครับผม ให้คุณทำการสร้างโลกปกติเลยครับ นี่กด create new เลยครับ นี่ โอเคครับ นี่ครับ ให้เลื่อนลงมาให้สุดแล้วผม นี่จะเห็นว่ามี Resource Pack กับ Behavior Pack นะครับผม นะครับ ให้เข้า Resource Pack ครับ แล้วเลื่อนลงมาให้สุดครับ นี่จะเห็นครับ จะมี Minion Resource Pack นะครับผม กดบวกไปเลยครับ โอเค ทำเหมือนกันกับ Behavior Pack ครับ กดบวกเหมือนกันครับ โอเค กด Continue ครับ จากนั้นก็กดสร้างโลกไปครับผม เท่านี้นะครับผม คุณก็จะเล่น Add-on Minion ได้แล้วครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ